และต้องขอสวัสดีด้วยนะครับสำหรับนักธุรกิจและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมไปถึงครอบครัว Perfect Life ทุกท่านครับ เข้าสู่งาน Perfect Recognition Star สองพันยี่สิบห้า ที่สุดแห่งเวทีเกียรติยศครับ
ค่ะ
Perfect Life ลิขิตได้ชีวิตฝัน Perfect Life มุ่งมั่นกล้าฝ่าฟัน Perfect Life ลิขิตฝันทุกท่าน ให้เป็นจริงครับ วันนี้ครับผมขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับตำแหน่งทุกตำแหน่ง ท่านเป็น บุคลากรอันทรงเกียรติของบริษัท Perfect Life ท่านคือสุดยอดของบริษัท Perfect Life เราเชื่อว่าท่านจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ณหอแห่งนี้ณที่ประชุมแห่งนี้